ไม่ต้องเจอต้องเจ็บกับเรื่องใดๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาก็ช่วงเลือกเพลงหาเพลงของพี่เจมาได้
ต้องขอแสดงความยินดีก่อนนะคะ ที่ว่าปิ่นกลับมาเดินได้เป็นปกติเหมือนเดิมเรียกว่า 100%ละ
100%ค่ะ
ที่เรากลับมาเดินได้อีกครั้งนี่มันเพราะว่าหลังจากผ่าตัดครั้งที่สอง
ใช่ผ่าตัดไป2รอบค่ะ ก็รอบแรกเนี่ยก็ประสบความสำเร็จดี แต่ว่าเกิดความผิดพลาดคุณหมอที่สั่งทำกายภาพ คุณหมอก็ตั้งใจดี อยากจะให้เรารีบทำเพื่อที่จะผ่าอีกข้างหนึ่งปรากฏว่าเหมือนกับว่ามันหนักไปจนกระทั่งกระดูกมันยุบ แล้วก็อักเสบ แล้วก็ขาสั้นข้างยาวข้าง เดินไม่ได้คือเจ็บมากถึงขั้นเรียกว่าขยับนิดนึงก็เจ็บแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยปรึกษากับคุณหมออีกท่านหนึ่งที่ท่านก็ดูแลมาอยู่ตลอด บอกว่า ปิ่นจะทนก็ได้นะ รอให้กระดูกมันขัดกัน เพราะปิ่นทานยาไม่ได้ ปิ่นแพ้ยาอีกคุณหมออีกโรงพยาบาลหนึ่งคือโชคร้ายมาก ให้ทานยาที่ตัวเองแพ้แพ้แพ้ไปเรื่อยจนเกือบเสียชีวิต ไตเกือบวาย แล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือด คือนอนอยู่ในโรงพยาบาลอย่างนั้น3 อาทิตย์เข้าไปเป็นอีกโรคหนึ่งออกมาด้วยอีก 2-3 โรคอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าคือถ้าไม่ผ่าเนี่ย กระดูกเน่ายังไงพี่
ใช่ก็อย่างที่บอกว่า 3 อาทิตย์นั้นคือไม่ได้มีทางออกให้เรา เราก็เลยตัดสินใจว่า เอ๊ะอยู่ต่อไปถ้าเราจะแย่ก็เลยลาออกเองขอแฟ้มออกมาแล้วก็กลับมารักษาตัวเองที่บ้านให้หายไข้
กลับมารักษาที่บ้าน
ใช่ค่ะฉันอยู่กับลูกกับสามีฉันดีกว่านี้ล่ะฉันก็ดีขึ้น
ออกจากโรงพยาบาลนั้นมา
ออกจากโรงพยาบาลนั้นมาแล้วก็อาการดีขึ้นก็ไปปรึกษาคุณหมออีกท่านหนึ่งเนี่ย
ที่โรงพยาบาลหนึ่ง
อีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้วก็คุณหมอบอกผ่าตัดด่วน คุณหมอบอกว่าผ่าเข้าไปเนี่ยกรีดเข้าไปเนี่ยหนองกระเด็นใส่แว่นหมอเลย
โอ้ย
คือแสดงว่ามันเป็น
กระดูก
มันเป็นมานานแล้วเหรอ
ใช่ค่ะคือโรคนี้มันเหมือนกับว่าโรคมะเร็งกระดูกซึ่งเราจะไม่รู้เลยจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของมันที่มันจะเดินไม่ได้แล้วอะ
แต่รักษาได้
มีหลายหลายวิธีที่เราจะเลือกหรือว่าวิธีสุดท้ายก็คือเปลี่ยนหัวข้อกระดูกสะโพกเทียมเปลี่ยนเป็นของเทียม
ที่เลือกสุดท้ายก็
เลยต้องผ่าสองครั้ง
นี่แค่ข้างเดียว
ข้างเดียวค่ะ
และอีกข้างหนึ่งต้องผ่าไหมฮะหรือว่าเกิดอะไรขึ้น
อีกข้างหนึ่งคือมหัศจรรย์คือต้องอันนี้คือแล้วแต่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่วิจารณญาณนะคะเพราะว่าปิ่นเนี่ยเป็นคริสเตียนเป็นคนคริสต์ก็นับถือพระเจ้าแล้วก็เลยมีเพื่อนเนี่ยเพื่อนตั้งแต่เล็กตั้งแต่มาแต่ก็มาถามว่าปิ่นเชื่อเราไหม เราเคยพบกับคุณพ่อท่านหนึ่งซึ่งเคยรักษาคุณตาเราหายจากโรคมะเร็งแล้วก็เดินได้เป็นปกติเลยปิ่นก็เอาทุกอย่างอะค่ะก็เลยไปที่โบสถ์ร่วมฤดีแล้วก็มีการ healing ของ Father Corsi เลแกสปีเนี่ยท่านมีชื่อเสียงมากปิ่นก็ไปนั่งรถเข็นเข้าไปเลยนะคะ ไปถึงท่านก็มาถึงเราแล้วก็ลองวางมือลงวิธี healing นี่ก็คือวางมือลงแล้วก็เหมือนแบบใช้พลัง
งาน
จากพระเจ้าหรืออะไรก็ตามเนี่ย ปิ่นก็ถอดใจละ ลองยกขา เจ็บอยู่เลยสองครั้งสามครั้งก็ยังเจ็บอยู่ พอครั้งที่สี่ท่านก็บอกให้ยืนขึ้น
อ่า
เราก็ยืนได้
เฮ้ย
เราก็ตกใจ ท่านก็บอกให้เดินไป
ฮะ
เอาเดิน เอ้ย เดินได้คือแบบไกลมากจากสุดโบสถ์ไปจนถึงแท่นบูชา
เดี๋ยวพี่ถามคนลุกข้างที่ไปหาท่านเนี่ย
ซึ่ง
เป็นหนักเท่ากับข้างที่ผ่าไปเลยนะ
อันนี้คือตั้งแต่ครั้งแรกที่ยังผ่าตัดยังไม่หายเจ็บค่ะ
เออ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเดินปกติทีเดียว แต่คือเดินได้อะ
รู้สึกดีกว่าเดิมอ่ะ
รู้สึกดีกว่าเดิมประมาณสัก 70%
โอ้โห
กลับไปบ้านก็ไม่ใช่ว่าหายเลย ก็คือยังต้องผ่ารอบที่สองแต่ไอ้ที่แปลกประหลาดเนี่ยก็คือ
เดินได้
ไปหาหมอ
เออหมอว่า
แล้วไอ้อีกข้างหนึ่งที่กระดูกมันตายไปแล้ว 60%เนี่ย
อ่า
มันเหลือ 10%เท่านั้นที่เป็นรอยที่มันเป็นกระดูกตาย
แล้วที่มันเคยเป็นมาก่อนมันไปไหน
มันหายไปไหนไม่รู้ คุณหมอก็งง เสร็จแล้ว อีกรอบหนึ่งที่ไปหาเราจะต้องไปทุก 3 สัปดาห์
ค่ะ
อีกรอบหนึ่งคือมันหายไปหมดเลย
เฮ้ย
คือถ้าไม่ได้เห็นกับตัวเองหรือไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองไม่เชื่อตอนหลังเนี่ยก็คือได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาผู้อื่น เช่นคนที่เป็นเนื้องอกแล้วเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็จะเป็นสื่อกลางท่านจะจับที่เราแล้วก็ปิ่นก็จะจับที่หน้าอกหรือว่าส่วนที่ผู้ชายจับไม่ได้ ก็คือมันก็สมมติเท่าลูกมะนาวอย่างเงี้ยหายไปกับมือปิ่นเลยอ่ะปิ่นก็แบบ
ฮะ
ครั้งแรก
ในวันเดียวนั่นเหรอ
ในช่วง
ในครั้งเดียว
ที่ปิ่นจับเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
เออโชคดีจริง ๆ แล้วตอนที่ปิ่นเดินไม่ได้ในยใครดูหนุ่มน้อยสามหนุ่ม
สามหรือสี่
โอ้โห
ตัวพ่อด้วย
นี่รู้จริงนะเนี่ย
เออใครดูแลล่ะ
ก็ถ้าจะพูดถึงลูกๆเนี่ยก็จะมีลูกชายคนโตเจ้านาย ที่ดูแลเรียกว่าทุก
แล้ว
ทุกอนู
ทำไง
กลายเป็นแบบว่าเป็นผู้ใหญ่เลยล่ะ
เจ้านาย